มัน Go to king for the king จากการ ปรับแต่งช่องจากการ ไลค์ โอเค
ฮะ
ไม่น่ามีปกวาโลรู้สึกได้ไม่น่ามี
ปล่อยมันใช้อัตโนมัติดิ
ไม่ ในบ้านแดงไอของ TikTok กูปล่อยละ บ้านแดงมัน
ปล่อยไปเลย
ปกไปเรื่อยแต่กูเรียกวาโล ไป บันทึก
ยัง
เข้า
ฮัลโหล ไม่กูใช่ไหม
บันทึก แล้วก็
ไม่ ไม่
เปิดในนี้ก่อน เปิดสถานะในนี้ก่อน ก็ ไลฟ์ใน นี่ละแล้วก็เหลือของบ้านดำ บ้านดำดำ เริ่มไลฟ์ หมา
ว่า อยู่ที่ไหนกูก็อยู่ที่มึงไง แค่ เฮ้ยไม่ได้เข้าที่ใคร
ชิว
ก็ไม่ได้อยู่ในที่กู
เฮ้ยวาโลน้อง
ไหลอยู่ <laughs> กำลังไลฟ์มา
อะไรอะไรอะไรวาโล
ข้อ อะไรวะกดอื่นปะ
บิมบิมบาดาบิม
บึมบึมบาดาปิม
เขียนไปวาโล
เขียนว่าโลจะ
นี่ยังไม่เห็นวาโลอ๋ออันนี้เก่าเมื่อกี้วาโลไม่เห็นไง
ตากูถั่วใช่ไหม
กูเห็นวาโลเนี่ย
ไป ปะ
บึมบึมบาดาบิม
บึมบึมบาดาปิม เรียบร้อย ไปกวาด
ประมาณผู้ติดตาม200
เรียบร้อย
นานมากนะเนี่ย
แป๊บนึง โอเค ไอ้น็อต ดูแลตัวเองยังไงนะ ดูแลตัวเองยังไงนะ ดูแลตัวเอง
ลิงก์ส่งลิงก์มึงมาดิ ไม่ส่งลิงก์มึงมา กดเข้าลิงก์แล้วกดเว็บเบราว์เซอร์อ่ะนิก ให้เขาแอปไปเลย
แป๊บนะ เออ ไม่งั้นมันอ่านไม่ได้ อ่านแชทไม่ได้แป๊บนึง บ้านดำต้องแชร์
ไปเลยบึมบึมบัลลบิม
อ๋อ อันนี้แชร์เกมอยู่
กูปฏิเสธเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เมื่อเช้ากูเจอ OPZ อะ CB ไอ้เหี้ย
ชิว กูเล่นก่อนเล่นกูเล่นก่อนแล้วกัน อ่านแชทไม่ได้เพราะกูไม่ได้เปิดแท็บแชทไม่ขึ้น ช่างมัน ไอบ็อก
ใช่เพื่อน
ไอบ็อกอีกแล้ว กูเล่นกับเพื่อนปุ๊บประเดิมปุ๊บไอบ็อก เบื่อว่ะ เออเดี๋ยว อืม
No one can hold their breath forever.
เกิดอะไรขึ้นวะ
เออบึมบึมฮะ
อะไร
ไอ้สัตว์ไปหนึ่งวาโลกูพังไปหนึ่งมึงบักบักบักกูดีคอมก่อนไปหนึ่ง
อืม โอ้โหชา ชาชา
ไปเอาแมวออกจากห้องให้หน่อยแมวติดห้อง
กูใส่แล้วนะ เอาหาย ขึ้นบนนะเว้ยขึ้นบนนะเว้ย ป่าอยู่แดงไว้ป่าอยู่แดง ไอเต้ยังไม่ไป มันเพื่อน
I was saving my best poison for a special occasion, but
โอ้
มา
our guests came all this way. It's the least I can do.
โอ้เชี่ยละ ABS ตก
Gotta go.
วันนึงกูว่า